พระครูสงสัยพื้นใต้ฐานท้าวเวสสุวรรณร้อนผิดปกติห่วงไฟฟ้าช็อตสั่งคนเจาะพบน้ำร้อนใสผุดขึ้นไม่รู้คืออะไรขอหน่วยงานเข้าตรวจสอบ เมื่อวันที่ 1 มิถุนายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดสวนแก้วอุทยานตำบลลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามบริเวณด้านข้างองค์ท้าวเวสสุวรรณจตุมหาราชิกาหน้าเทพขนาดสูง 2.5 เมตรที่ประดิษฐานอยู่ข้างโบสถ์ บริเวณพื้นปูนมีความร้อนพระครูรัตนวิสุทธิวัฒน์เจ้าอาวาสเกรงว่าจะเป็นไฟฟ้าช็อตใต้ดินจึงให้ช่างเจาะพื้นปูนลงไปประมาณ 50 เซนติเมตร ก็พบว่ามีน้ำร้อนใสไร้กลิ่นผุดออกมาจากใต้ฐานท้าวเวสสุวรรณ และไม่พบสายไฟฟ้าทั้งนี้ได้มีชาวบ้านลองก้มลงเอามือแหย่เผยว่าไม่รู้สึกถึงกระแสไฟฟ้าแต่อย่างใด จึงนำขันมาตักน้ำดังกล่าวมาแช่มือแช่เท้าเพื่อคลายความเมื่อยล้าและเพื่อความเป็นสิริมงคล นายสุวโรจน์ ธีรธนาเจริญวงศ์หนึ่งในชาวบ้านที่ทราบข่าวได้เดินทางมาพิสูจน์ก็พบว่าน้ำร้อนจริงไม่เหมือนน้ำต้มที่ร้อนแป๊บเดียวก็จะเย็นแต่น้ำในบ่อนี้ร้อนนานและให้ความรู้สึกยิบยิบ จี๊ดจี๊ดและลองตรวจสอบหาตาน้ำก็พบว่าน้ำไหลออกมาจากฐานองค์ท้าวเวสสุวรรณจตุมหาราชิกาหน้าเทพที่อยู่ด้านข้างที่สร้างโดยพระครูโสภิตวิริยาภรณ์หรือ หลวงพ่ออิฐเจ้าอาวาสวัดจุฬามณีเมื่อปีพ.ศ. 2555 ตนไม่แน่ใจว่าเป็นปาฏิหาริย์องค์ท้าวเวสสุวรรณหรือไม่ก็เลยมาขอพิสูจน์กันที่วัดสวนแก้ว ด้านพระครูรัตนวิสุทธิวัฒน์กล่าวว่าหลายวันมาแล้วพระมากวาดลานวัดพบว่าบริเวณนี้พื้นคอนกรีตร้อนผิดปกติตอนแรกก็คิดว่าไฟฟ้ารั่วแต่บริเวณนี้ไม่มีไฟฟ้าใต้ดิน เพราะทางวัดตัดออกไปนานแล้ว วันนี้จึงให้ช่างมาเจาะพื้นลงไปดูก็พบว่ามีน้ำออกมาช่างก็โกยดินขึ้นมาจึงรู้ว่าน้ำร้อนบางคนก็เอาเท้าไปแช่ก็รู้สึกว่าผ่อนคลายดี และรู้สึกว่าเท้าเบาซึ่งทางวัดเตรียมเปิดปากบ่อให้กว้างขึ้นและอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่ ถ้าหากน้ำที่ผุดขึ้นมานี้มีคุณสมบัติที่ดีต่อสุขภาพร่างกายของมนุษย์ก็จะได้นำไปใช้ประโยชน์ต่อไปหรือเกิดจากความอัศจรรย์จะขยายบ่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสายมูเตลูอีกแหล่งหนึ่งด้วย อย่างไรก็ตามกรณีที่เกิดขึ้นชาวบ้านต่างไม่พลาดหาเลขเด็ดในใจบางคนก็ชอบเลขปีพ.ศ. สร้างท้าวเวสสุวรรณ 2555 หรือความสูง 2.5 เมตรหรือแม้แต่อุณหภูมิที่วัดครั้งแรก 49.1 ก็นำมาเป็นเลขเด็ดหวังเสี่ยงโชคในงวดต่อไปด้วย